ใครส่งอะไรมาเหรอคะ
นี่ไง
หู ท่าทางเขา สวีทกันมากเลยนะคะเนี่ย ภาพแบบนี้ยิ่งตอกย้ำเลยค่ะ ว่าเหตุผลที่พี่พิมพ์อยากหย่า คงอยากจะไปตั้งวงกับผู้ชายคนใหม่ เผลอๆอ่ะเขาอาจจะเป็นชู้กันนานแล้วก็ได้ค่ะพี่ชวิน
พี่ไปจัดการมัน
พี่ชวิน อย่าลงไปเล่นเองเลยดีกว่าค่ะ เรื่องดีๆแบบนี้เดี๋ยวนักข่าวก็ได้กิน ที่จริงเนี่ย เราแฉให้เป็นเรื่องใหญ่เลยยิ่งดีนะคะ พี่จะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการหย่าโดยไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท หรือพี่ยังรักมันอยู่
เลิกทำลายชื่อเสียงพี่พิมพ์ได้แล้วพี่
ทำลายชื่อเสียงเหรอวะ เขาตั้งใจออกจากวงไปตั้งวงใหม่กับชู้ เขาตั้งใจจะหย่ากับฉันอยู่แล้วเว้ย ถ้าฉันยอมฉันก็โง่เต็มทีแล้วนี่แหกตาดูอ้าว
มันก็แค่รูปภาพอะพี่ มันก็ไม่ได้ยืนยันว่าเขามีอะไรกันซะหน่อย ผมว่าพี่อย่าหูเบาดีกว่า พี่น่าจะโดนคนปั่นหัวอยู่
ถ้าคนอื่นที่คุณพูดถึงหมายถึงพระแพงแล้วก็คิดใหม่ได้นะคะ พี่ชวินเขาไม่ได้โง่อย่างที่คุณคิด เขารู้ดีว่าใครที่หวังดีกับเขาไม่ใช่ขัดเขาไปซะทุกเรื่อง
ท่านี้เรียกว่าการหวังดีผมไม่ขัดหรอก แต่นี่มันคือการทำลายชื่อเสียงพี่พิมพ์ และพี่พิมพ์คือครอบครัวของผม ผมไม่ให้ใครมาทำลายพี่พิมพ์หรอก
แล้วกูอ่ะ กูไม่ใช่ครอบครัวมึงเหรอ เอามา กูส่งรูปไปนักข่าวให้ปล่อยวายุ
นี่
แอนลบ แอนลบคลิปลบแอนลบ
นี่
ปล่อยกู
ลบแล้ว
ลบ
พวกคุณสองคน หยุดทำร้ายพี่พิมพ์ได้แล้ว โดยเฉพาะแกพระแพง เป็นผู้หญิงด้วยกันจะทำร้ายกันทำไม
แกก็บอกให้มันยอมหย่าดีๆดิ แต่นี่อะไรตัวเองอยากจะไปตั้งวงใหม่กับผู้ชายคนใหม่ ก็ยังมีหน้ามาเรียกร้องเงินอยู่ได้ เห็นแก่ตัว พี่ชวิน ถึงรูปจะถูกลบไปแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะอีกไม่นาน รูปที่พี่พิมพ์กำลังนอนกอดกับชู้ คงว่อนทั่วเน็ต
เกิดเรื่องแล้ว
อีหยังอีก
โอ้ย เบิ้ง เพจลูกทุ่งหมอลำเพจข่าวลูกทุ่งเพจคนลูกทุ่งเพิ่นลงภาพคุณพี่กับพิมพ์แล้วก็เขียนเขาว่าพิมพ์มาว่างแผนมาเปิดว่องกับสู้ไหมหาทางสิยากับผัวเก่า
เพจข่าวหมอลำยังลงอีกวะพิมพ์ดาวน่ะทิมพ่อคู่แม่คู่พันสอนเจ้าของโด่งดังแล้ว มาเปิดหมอลำวงไหม แถมเขายังบอกว่าอีกพิมพ์ดาวนั่น เฮ้ยนี่ละคุณ
คันเป็นแนวนี่ ผู้ใดสิเขามาเบิ่งเข้าละเอ้ย
ใครเป็นคนแอบถ่าย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดการเปิดตัววงหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ให้กับทุกคนได้ดูกับตาตัวเองเป็นครั้งแรกนะครับเป็นยังไงบ้างครับม่วนไหมครับ และที่สำคัญนะครับเสียงของคุณพิมพ์ดาวพรณภาเนี่ยยังคงเพราะสมกับการเป็นราชินีหมอลำดอกหญ้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณพิมพ์รู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นหลายค่ะคุณพี่ ตื่นเต้นหลายๆค่ะพี่น้องคือจังพิมพ์เป็นนักร้องใหม่ๆนี่แหละค่ะการที่พิมพ์ได้ก้าวออกมาเริ่มต้นใหม่เป็นความท้าทายสำหรับพิมพ์มากๆเลยค่ะตอนนี้พิมพ์รู้สึกว่าคือจังตัวเองเป็นนกตัวน้อยๆกำลังฝึกบิน พิมพ์สิบินให้ไกลที่สุด ให้สูงที่สุดไปให้ถึงฝั่งฝันเลยให้สมกับความฮักความเมตตาของพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงที่มอบให้ พิมพ์ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่บ่ถิ่มบ่ปากัน ทั้งๆที่ทุกคนก็ฮู้ว่าตอนนี้ พิมพ์ถือข่าวโจมตีให้เสียหาย
แล้ว ความจริงมันเป็นยังไงเหรอครับ
ความจริงก็คือ คุณพี่ราชาเป็นนายจ้างเฮาสองคนบ่ได้มีอีหยังกันค่ะ มือนั่นพิมพ์บ่สำบายพิมพ์บ่ค่อยได้พักผ่อนและพิมพ์กำลังสิเป็นลมค่ะ
นักร้องเที่ยวเราบ่เอานักร้องเที่ยวเราบ่เอานักร้องเราบ่ยอมรับแล้ว
เอา เศร้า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 
หยุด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 
ไม่ยังกันเนี่ยครับ
เขาไม่ยอมรับนักร้องมีชู้บ่มีหลักฐานใครก็บ่เชื่อ
เว้าแต่ปาก ออกจากวงการไปเลย
ออกไปออกไป
ออกไป ออกไป
ออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะครับพวกเราขอแค่เวทีแล้วก็ให้นักร้องทำมาหากินแค่นั้นเองอะครับ
นักร้องนี่ละคุณเฮาบ่เอา
นักร้องเที่ยวมีผัวอยู่แล้วก็ไปยุ่งกับผู้ชายอื่นบ่เอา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 
ออกไปก่อนครับ ออกไปก่อน ออกไปก่อนครับ
ออกไปก่อน
ออกไปก่อน
ออกไปก่อน ออกไปก่อน
มีปัญหาอย่าง บอพี่ครับ ผมแค่ขอร้องให้อยู่ในความสงบ ผมขอร้องละไหวแล้วครับไหวแล้วครับ บอออกไปก่อนครับ
ไปไป ไป กูเป็นนักมวยเก่าบักไดกล้าแสดงอยู่นี่กูติดตบจังบาทซะบ่กูบอกให้ออกไป ออก
ออกไป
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 ออกไปครับ ออกไป ไปก่อนครับออกไป
หยุดหยุดก่อนครับหยุด ฝั่งผมเองก็มีหลักฐานในฝั่งของผมนะครับ
หมอลำอยู่บ้านใดเฮาก็ไปแม่นซอกหาเป็นซอพาวเวอร์เพิ่นว่าเฮารักษาวัฒนธรรมเฮารักษาวัฒนธรรมเจ็บป่วยให้ไปโรงพยาบาลหมออยู่นั่นเพิ่นรักษาไข้แต่ไผอยากรักษาใจให้มาฟังเด้อละแม่นหมอลำให้มาม่วนเด้อละแม่นหมอลำ